ที่เทศบาลตำบลบางปูจังหวัดสมุทรปราการ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลเอก กัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรี ไปประชุมติดตามสถานการณ์การเกิดอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ ร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัด นายอำเภอและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อรับทราบถึงปัญหาและแนวทางการแก้ไข ในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภค ไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยรวม สองพัน ชุด ประกอบด้วย อำเภอเมือง อำเภอบางพลี อำเภอบางบ่อ และอำเภอบางเสาธง เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นและเป็นขวัญกำลังใจ โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดและนายอำเภอทั้งสี่อำเภอเป็นผู้แทนรับมอบพร้อมเชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวกับเจ้าหน้าที่และนำไปถ่ายทอดให้ประชาชนได้รับทราบ จากนั้นได้ลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทานไปมอบแก่ผู้ที่ประสบอุทกภัยในอำเภอเมืองสมุทรปราการ อำเภอบางพลีและอำเภอบางบ่อ รวม สิบ ครอบครัว พร้อมทั้งพูดคุยสร้างขวัญกำลังใจ เพื่อให้สามารถดำรงชีวิตได้ตามปกติสุขต่อไป สร้างความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ทั้งนี้จังหวัดสมุทรปราการได้รับอิทธิพลจากความกดอากาศต่ำทำให้เกิดฝนตกหนักต่อเนื่องในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมา ส่งผลให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำล้นตลิ่ง โดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มต่ำ นิคมอุตสาหกรรมบางปู โรงงานและบ้านเรือนราษฎรได้รับความเสียหายเป็นวงกว้างขณะนี้ทางจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เร่งติดตั้งเครื่องสูบน้ำระบายน้ำออกจากพื้นที่ คาดว่าน้ำจะลดลงภายใน หนึ่งถึงสอง วัน